ไป ไปตัดอ้อยไปขนอ้อยกัน อ้า ซิ่งซิ่งซิ่ง <laughs> จิมซามเดินเล่นอยู่ ได้ตรงนี้แหละมั้งดูท่าแล้ว
แค่แค่นั้นแหละ หันตูดออกตูดมาไม่ได้ ไม่เอาเข้ามา อยากว่าลูก
น่า น่าจะมีเกียร์ถอยหลัง ได้แล้ว ได้ มา เออ
ว่าเอาละไข่มันแม่ผีเสื้อนิดเดียว ลวกไปไข่แตกเลย
นี่คันนี้ขี่ตั้งแต่สมัยเรียน
ลูกอ่อนมันแม่ทำงานมัน
อะไรอ่ะแม่ มดเหรอ สวนกล้วย
ลูกได้ทีแล้วจะออกลูกแล้ว
แก้วมังกร แล้วก็ขนุน
แม่
ทุเรียน
ไม่บาย
ชูต้น แล้วก็ เงาะ
เคยผักอยู่ปีเดียวอะผักไทยหัววันอะยังนั่งได้ นั่งไม่ได้ปลูกก็ปลูกตั้งแต่ ไปน้ำ
นี่
แบนๆ
อ้อยฝีมือ คุณแม่
มีกอเดียวแหละล้มไปกับล้มมาล้มไปกับล้มมา
อืม คนก็ล้มด้วย <laughs>
นั่งที่โค่นลงตะเก้าอี้หญ้าตกเก้าอี้เลย
เห็นนกไหมเนี่ย นกพิราบ
นกมันไม่สบาย นกพิราบ มันไม่หนีอ่ะ ยก เอาเอาเชือกมัดไหมอ่ะ นี่เชือกเอาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา นี่
นี่
กอหลังคาแค
เชือกมันอยู่นี่
เอาแล้วนั้นแม่ไว้ให้มันไปต่อมันยังอ่อนอยู่ใช่ป่ะ
มันก็ออกอีกแหละแต่แม่ขี้เกียจเลยมาแล้ว
สับปะรดก็มี สวนผสม วิถีชาวบ้านชาวสวน อ่ะ
ขี้เกียจ ทำแล้วมันไม่แรง
ดูว่า อืม เอาสับเลยอ่ะ สับไว้ สับครึ่งนึงให้มันสั้นหน่อยใช่ไหม
เปล่าเอาไปนั่งนี่แหละ
เดี๋ยวมัดเองก็ได้ นี่ถ่ายวิดีโออยู่ เดี๋ยวล้มอีกนะ
นี่สั้นไม่ต้องมัดอ่ะ
เด็กน้อย โอ้ นี่ นี่เอาไปรวมแก๊งกับอะไรนะป้าป้าเพปป้าแจ็ค เพปป้า Jackfruit เหรอ ขนุนในน้ำ ในน้ำเกลือของ
ใจมันอยู่บ้านมันออกไปที่
ทีมงานนะฮะ
ที่
อาจารย์เอ็มแล้วก็น้องพลอย ฮะ นู่นข้างหลังมีเสาสัญญาณโทรศัพท์มาเช่าพื้นที่ แม่แม่ทุเรียนต้นนั้นมันจะรอดไหม
พอเลยมารดน้ำเลยแม่
ถ้าเราลดลดอยู่มันจะรอดปะ
ปล่อยให้ตายดิ
ไม่ไอ้วันก่อนหน้าไม่เป็นไรแต่ตอนเนี้ยถ้าเราดูแลมันจะรอดปะ
ก็มันก็ต้องโตใหม่อ่ะ
อืม
เหมือนเกิดใหม่ มันเสีย
ปลูกใหม่ก็ได้ ปลูกใหม่สักสองต้น
เอาละพอเขาดูไม่ไหว
เอาไว้กินเองก็พอ
แค่ต้นเดียวพอยังพอปล่อยตายเลย
อะไรลูก มานี่แล้วไอ้ตุ้ยตุ้ยน้องติ
มดเต็มเลยนะมดกัดยาเต็มหัวเลยเห็นไหมเนี่ยอันนี้เดี๋ยวไม่ต้องมัดละสามอันนี่กำสั้น
ไม่ต้องร้องลูก
อยากจะมาแล้ว
พาเดินมาดิ พาเดินมา
เก็บไว้นะนี่มัดละยกให้พอดีแล้วกันเห็นมันยกนำ
ดูหน่อย
ไม่กล้าไม่เคยเดิน
ฝีมือโอท็อป
นี่ไม่เคยเดินที่แบบนี้
ป้ายูน
เขาบอกว่ากลัวใบไม้
กลัวใบไม้ทำไม
เขาไม่เคยเดินไง
อันนี้ดูดูอ่าเดี๋ยวอุ้มอุ้มหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอ่ะบะนี่ดูป้า
นี่
เอ่อ ไม้กวาดถักมือโอท็อปของดีเมืองแกลง นี่ตั้งแต่รุ่นแม่คุณนะฮะ รุ่นคุณยาย นี่มาเป็นคุณยายแล้ว ตอนเนี้ย ตอนก่อนเป็นคุณป้า
อ่านคุณทวด
<laughs> เป็นทวด เป็นทวดแล้ว อืมนะเอาเห็นขนุนไหมขนุนลูกใหญ่
ขนมมันเน่า
อืมฮะ
ไม่กินแล้วเนี่ย
อืม
ปีแพ้
อะไรนะ
ขนมมันเน่า
ปีฟ้า
โตมาก็
ปิดฝาปิดฝา ฝาอะไรอะคะ นี่ดูขนุน อืม ทุเรียน เดี๋ยวปลูกใหม่ ตอนนั้นพ่อเขายุ่งๆไม่ได้ดูรดน้ำ อืม
โอ้โหหาถุงมาใส่อ้อ
เหนื่อยไหมครับ
ย่าเอากลับบ้านก่อนนะ
นี่ไอ
กินน้ำมา
วันก่อนเห็นน้องเขาเอาขนุนเนี่ยเอาไปใส่น้ำเกลือแล้วก็แพ็ค แพ็คเป็นแพ็คขายอ่ะเขาไว้ใช้ทำกับข้าวกันไง
อ๋อ
อืม ขนุนในน้ำน้ำเกลือ
อยากกินน้ำ
เมื่อ อยากกินน้ำเอากินน้ำก็ย่าเอา
เอาไหม อยากกิน
อยากกินน้ำ
กินเหรอ
บอกเป็นแล้ว
อยากกินอ่ะ
ลูกไปย่าป้อนนะ อ่ะอ่ะเดี๋ยว
อ่ะ อืมอยากกิน
ยืนยืนอ่ะยืน
อ่ะอยากกินอุ้ยอยากทำน้ำหก
ไม่ตรงปาก <laughs>
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่อ่ะไอ้ตุ้ย ไอ้ตุ้ยตุ้ยถึงไหมตรงไหนเอานี่ไม่ถึงแม่ไม่เห็น
ยืนดีๆนะ
อ่ะอ่ะยืนดีๆลูก
อ่ะอ่ะ
ทำ ไหลรถขาน้องเนี่ย
ไม่เป็นไรแล้ว
เปียกเนาะ
อ่ะ
อ่ะใส่ป๋อง
อ่ะ
ย่าหิ้วกลับบ้าน
น้ำสะอาดไม่เป็นไร
ปะย่าไปอาบน้ำหมดเลยเนี่ย
<laughs>
หมดเลย หมดเข่าหัวเต็มหมด
เอาปุ้ยเอา เดี๋ยวป้าจะยกของแล้วจะยกอ้อย
ไป ไป ไปหมดเต็มตัว
นั่งเปล่าเดี๋ยวไปรอนู่น ไปนั่งรอ
เดี๋ยวเอาถุงมาใส่เอาอ๋อถุงมาใส่
นั่งสามล้อเหรอ
อืม
ระวังอ้อยจะโดนนะ
ต้องสองมือ เยื่อ โอ้ย ต้องมัดหัวท้าย ยกก่อนแค่นี้นะครับ